ทำให้คนเห็นของดีด้วยวิดีโอ โปรโมทในวิดีโอว่าขายอะไร แล้วพอเราทำวิดีโอเยอะๆ คนเห็นบ่อยๆของดี ไม่ยิง ad ก็สามารถขายได้ แต่ถ้าอยากขายได้เยอะๆ การตลาดไม่ว่าจะเป็นยิง ad วีแรงทุกวันหรือไลฟ์สดทุกวันเพื่อให้ให้คนเห็นว่าคุณเก่งหรือเชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริงๆ แล้วพอคุณมีสินค้าออกมา เขาเห็นวิดีโอคุณทุกวัน ฟังไลฟ์คุณทุกวันเขาก็ซื้อเอง ถ้าเขาไม่ซื้อ แปลว่าคนยังเห็นไม่มากพอ หรือคนที่เห็นเนี่ยเป็นคนเดิมๆ แล้วเขาก็เลยไม่ซื้อคุณหาลูกค้าใหม่ได้เนี่ย ถ้าคุณไม่ยิง ad คือคุณต้องทำทุกวันแพลตแต่ละแพลตฟอร์มมันดันอยู่ที่มันมีเพลงฮิตก็ใช้เพลงฮิต มันมีแฮชแท็กที่ใช้ใช้แล้วจะมีคนดูเยอะขึ้น คุณต้องเรียนรู้แต่ละแพลตฟอร์ม คุณอยากไม่ยิง ad หรือแต่ละแพลตฟอร์มไม่ต้องยิง ad อ่ะ ต้องศึกษาให้มาก เจาะลึกแต่ละแพลตฟอร์ม บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูจนจบ หวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์เนาะ